รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบรั้วท่าเรือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายทองค่ะ ปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีนะคะ ที่เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสแง่มุมต่างๆ ในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังที่เข้มข้นมากขึ้นค่ะ แต่ก่อนที่จะนำคุณผู้ชมนะคะไปสัมผัสแง่มุมต่างๆ ใน อี พี นี้เรามีคำอวยพรดีๆจากท่านผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย และคณะผู้บริหารท่าเรือแหลมฉบังมาฝากกันค่ะ
ครับผมเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขครับผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้ เพื่อนพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อนชุมชนท่าเรือแหลมฉบังโดยรอบขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจหวังทุกประการและผมเชื่อได้ว่าครับท่าเรือแหลมฉบังเรานะครับพร้อมที่จะให้การสนับสนุนชุมชนโดยรอบแหลมฉบังให้ มีความสุขแล้วก็มีในแง่ของแหล่งรายได้ที่มากขึ้นและขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งปีเก่า ปีใหม่และก็ตลอดไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเรือเอกการเมโนจิรองผู้ในการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ที่จะใกล้ถึงวาระสำคัญของปีนะครับ ก็คือวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ ก็ผมขอขออนุญาต อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ จงดลบันดาลให้คนไทยนะครับ ผ่านพ้นช่วงเวลา ที่เราต้องพบปะกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับภาวะทางเศรษฐกิจที่ ไม่ค่อยจะคล่องตัวเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็หวังว่าในปีใหม่ ที่เรากำลังจะเริ่มต้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับจะทำให้พวกเรานะครับชาวไทย นะครับแล้วก็ ท่าเรือแหลมฉบังนะครับเพื่อนพนักงานนะครับและผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก้าวสู่ความเจริญนะครับก้าวสู่ ธุรกิจที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตนะครับถึงแม้ว่าสิ่งที่เราผ่านมานะครับอาจจะรู้สึก เจ็บปวดกับความรู้สึกที่เราต้อง ถูกกักนะครับหรือว่ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้พวกเราคนไทยทุกคน นะครับรู้จัก สิ่งที่เปลี่ยนแปลงนะครับยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญที่จะทำให้พวกเราก้าวต่อไปนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศชาติของเราเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับหวังว่าสิ่งต่างๆที่ได้ผ่านมาจะเป็นประสบการณ์นะครับและเป็นเกราะอันแข็งแกร่ง ต่อภาคธุรกิจของคนไทยเรา เป็นเกราะอันแข็งแกร่งให้กับคนไทยเราทุกคนผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ ไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขออำนวยพรให้ คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่าน ให้ปลอดโรค ปลอดภัย มีสุขภาพที่แข็งแรง มีหน้าที่การงานที่ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทำธุรกิจกิจการใดก็ขอให้รุ่งเรืองนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทาง ท่องเที่ยวหรือเดินทางกลับบ้านไปเยี่ยมครอบครัว ก็ขอให้เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัย ทางท่าเรือแหลมฉบังก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีใหม่นี้ ทุกท่านจะ เข้ามาร่วมกิจกรรมและมาให้ความร่วมมือกับท่าเรือแหลมฉบังในทุกๆโครงการด้วยดีเสมอไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านผมว่าที่ร้อยตรีอลงกรณ์ จิรธิติการนักบริหารสิบสามประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยปฏิบัติหน้าที่ที่ท่าเรือฉบังครับ ก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็อยากอำนวยพรนะครับให้เพื่อนๆพนักงานทุกท่านนะครับจงมี สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทุกที่ทุกเวลานะครับทุกสถานที่เลยแล้วก็ขอให้นะครับ ทุกท่านนะครับกลับภูมิลำเนานะครับด้วยความสุขนะครับและกลับมาปฏิบัติงาน ได้อย่างมีความสุขเช่นกันรวมถึงนะครับก็ดูแลคนรอบข้างแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีปีใหม่ครับมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์ศรีอนันต์นักบริหาร สิบสาม ท่าเรือแหลมฉบังครับ ก็วันนี้ก็ขอมาขออวยพร เนื่องในวันปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้พี่น้องประชาชน พี่น้องพนักงานทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความเจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมวีรชาติพุทธรักษาครับ ผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการท่าเรือแหลมฉบัง ในโอกาสที่จะผ่านปีเก่าไป แล้วก็ในอีกไม่กี่วันจะถึงปีใหม่นี้นะครับ ผมเอง ขออนุญาตนะครับอวยพรเพื่อนพนักงานผู้บริหารทั้งที่ท่าเรือแหลมฉบังและการท่าเรือแห่งประเทศไทย รวมทั้งผู้ประกอบการท่าเทียบเรือ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ใช้บริการในท่าเรือแหลมฉบังและการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอีกหลายๆส่วนที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนี้นะครับขอให้มีความสุขนะครับความเจริญนะครับคิดคิดหวังสิ่งใดขอให้เป็นไปดั่งตั้งใจหวังนะครับและการเดินทางในช่วงปีใหม่นะครับก็ขอให้เดินทางไปเที่ยวอย่างมีความสุขเกิดความปลอดภัย กลับมาทำงานให้กับประเทศชาติต่อไปครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ กับผมนายเทียนชัยมักเที่ยงตรงผู้อำนวยการสำนักบริหารงานสนับสนุนท่าเรือแหลมฉบังการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจงบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง และสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สวัสดีค่ะ พรทิพาทวีนุชนะคะ ผู้อำนวยการกองบริหารงานทั่วไปท่าเรือแหลมฉบังนะคะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีเนาะ เราใกล้จะเข้าเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ ในปีต่อไปเร็วๆนี้นะคะ ก็อยากจะอวยพรนะคะ ให้ทุกๆคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของคนเราเนี่ยก็คือเรื่องสุข สุขภาพ อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แข็งแรง มีความสุขตลอดปีใหม่นี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกขจรยศเกื้อหนุน ผู้อำนวยการกองการท่า ท่าเรือแหลมฉบัง ครับสำหรับปีใหม่นี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อำนวยพรให้ทุกๆท่านที่เข้าชมนะครับ และก็พนักงานการท่าเรือรวมทั้ง ทางผู้ประกอบการท่า พี แอล ซี ของท่าเรือแหลมฉบัง ทุกท่าน ขอให้มีความสุข สวัสดีในปีใหม่นะครับ และคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกท่านทุกประการครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ คณิษฐา ทุบเทียนรัตน์ค่ะ ผู้อำนวยการกองการบุคคลนะคะ ก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับพวกเราชาวทรชทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเผชิญกับปัญหาใดๆทั้งปวง ก็ขอให้พวกเราคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะทำให้พวกเราแกร่งขึ้น แก้ไขปัญหาขึ้น รู้ว่าอะไรคืออะไร และก็เข้าใจทางออกของปัญหาได้ดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ณัฐอนันตา จินดาพงษ์เจริญค่ะ ผู้อำนวยการกองแผนงานค่ะ เนื่องในโอกาสนะคะ ขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายทองในปีหน้านะคะ พนักงานกองแผนงานนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ พนักงานของท่าเรือแหลมฉบังทุกคนจงมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในปีกระต่ายทองนี้ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังนะคะ ได้รับเงินรับทองเต็มกระเป๋าค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเรือเอกณัฐิรัตน์หมื่นศรีผู้อำนวยการกองการช่าง ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นปีกระต่ายทอง ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสุขสมหวัง ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
เริ่มต้นปีใหม่นี้กันด้วยคำอวยพรดีๆที่เป็นสิริมงคลนะคะ ก็เชื่อว่าการทำงานในปีกระต่ายทองปีนี้จะเป็นอีกหนึ่งปีดีๆของคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ และก่อนจากกันนะคะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ แล้วก็มีกินมีใช้ตลอดปีกระต่ายทองนี้ แล้วก็ตลอดไปด้วยค่ะ และใน อี พี หน้านะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมการทำงานในส่วนไหนต้องรอติดตามชมค่ะ